ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยอานุภาพของมาตังคฤาษี อรรถกถา มาตังคชาดก ตอนที่หนึ่ง ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ได้นำเอาเรื่องของราชวงศ์พระเจ้าอุเทนมาตรัสพระธรรมเทศนา เรื่องราวมีดังนี้ ในครั้งนั้น พระปิณโฑลภารทวาชาเถระมักจะเหาะจากพระวิหารเชตวันในเมืองสาวัตถีไปสู่พระราชอุทยานของพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพีเพื่อพักผ่อนในเวลากลางวัน เหตุที่พระเถระไปพักผ่อนที่นั่นเสมอๆ เพราะว่าในอดีตชาตินานมาแล้ว ท่านเคยเป็นพระราชาผู้เป็นเจ้าของพระราชอุทยานแห่งนี้ ซึ่งในครั้งนั้น พระราชาได้มาประทับพักผ่อนอิริยาบถในพระราชอุทยานอันสงบและร่มรื่น จนได้สุขจากสมาบัติ เมื่อได้มาบังเกิดในการนี้ ทำให้พระเถระมีความคุ้นชิน จึงกลับมาที่นี่เสมอๆ วันหนึ่ง เมื่อพระเถระได้ไปนั่งพักผ่อนอยู่ที่โคนต้นรัง อันมีดอกบานสะพรั่งในพระราชอุทยานนั้น พระเจ้าอุเทนผู้เป็นเจ้าของพระราชอุทยานในกาลปัจจุบัน ทรงมีพระดำริว่าจะดื่มน้ำจันทร์ฉลองใหญ่ และจัดให้มีการเล่นกีฬาตลอดเจ็ดวัน แล้วพระองค์จึงเสด็จไปยังพระราชอุทยาน พร้อมด้วยข้าราชบริพารเป็นอันมาก เมื่อไปถึง พระองค์ก็ได้ประทับบนแท่นมงคลศิลาอาสน์ ทรงซบพระเศียรนิทราลงบนตักของนางสนมคนหนึ่ง เพราะความเมามายจากการเสวยน้ำจันทร์ ฝ่ายนางสนมคนอื่นๆ เมื่อเห็นพระเจ้าอุเทนเข้าสู่นิทราไปแล้ว พวกนางก็วางเครื่องดนตรีที่ขับกล่อม แล้วก็พากันไปเดินเล่นชมดอกไม้ เก็บผลไม้ในพระราชอุทยาน จนได้พบกับพระเถระที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พวกนางจึงเข้าไปไหว้แล้วนั่งอยู่ในที่อันควร พระเถระก็ได้แสดงธรรมกถาแก่พวกนาง ฝ่ายนางสนมที่นั่งให้พระเจ้าอุเทนหนุนตักอยู่ เห็นดังนั้นจึงปลุกพระราชาให้ตื่นบรรทม เมื่อพระองค์ตื่นขึ้นมาก็ตรัสถามว่าหญิงสนมอื่นๆไปไหนกันหมด นางตอบว่าไปนั่งล้อมสมณะรูปหนึ่งอยู่เพคะ พระราชาก็ทรงพิโรธขึ้นมาทันที รีบเสด็จไปด่าพระเถระ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีรับสั่งให้คนเอารังมดแดงมาเคาะให้ร่วงลง ตรงบริเวณที่พระเถระนั่ง เพื่อจะให้มดแดงรุมกัดท่าน พระเถระเห็นดังนั้น จึงขึ้นไปยืนบนอากาศ ให้โอวาทแก่พระราชา แล้วเหาะกลับไปยังพระวิหารเชตวัน เมื่อมาถึงก็ลอยไปลงตรงประตูพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า เมื่อพระตถาคตเจ้าตรัสถามว่า เธอมาจากไหน พระเถระจึงกราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภารทวาชะ พระเจ้าอุเทนเบียดเบียนบรรพชิตทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาอดีตนิทานมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้มาบังเกิดในตระกูลคนจัณฑาลภายนอกพระนคร มีชื่อว่ามาตังคบัณฑิต ส่วนในเมืองพาราณสี มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง มีลูกสาวสวยมาก ชื่อทิตถะมังคลิกา ซึ่งทิตถะมังคลิกานี้มักจะออกไปเที่ยวเล่นในอุทยานนอกเมือง พร้อมบริวารทุกๆกึ่งเดือน เมื่อไปแต่ละครั้งก็จะนำข้าวปลาอาหาร สุราไปแจกจ่ายแก่ชาวบ้านแถวนั้นด้วย ดังนั้น เวลานางไปเที่ยวเล่น จึงมีคนมารุมล้อมนางเป็นอันมาก วันหนึ่ง มาตังคบัณฑิต มีเหตุต้องเดินทางไปทำธุระที่เมืองพาราณสี เมื่อเขาเดินผ่านอุทยานที่นางทิตถะมังคลิกามาเที่ยวเล่นนั้น เขามองลอดช่องประตูเข้าไป เห็นนางก็ตกตะลึงในความงาม จนเผลอไผลมองไม่วางตา นางทิตถะมังคลิกาก็หันมาเห็นมาตังคบัณฑิตเช่นกัน นางจึงถามบริวารว่า นั่นใคร บริวารคนหนึ่งจึงตอบว่า คนจัณฑาลแม่เจ้า ไม่สมควรมอง นางทิตถะมังคลิกาจึงรีบล้างตาด้วยน้ำหอม แล้วเดินทางกลับเรือนทันที โดยไม่ทันได้แจกข้าวของแก่ชาวบ้าน พวกบริวารในเรือนและชาวบ้านที่รอของแจก จึงพากันกรูเข้าไปด่าว่าทุบตีมาตังคบัณฑิตจนสลบ ด้วยความแค้นที่วันนี้พวกตนไม่ได้กินฟรีดื่มฟรี แล้วก็พากันแยกย้ายไป เมื่อมาตังคบัณฑิตฟื้นจากสลบ เขาก็คิดว่าตนไม่มีความผิด พวกบริวารของนางทิตถมังคลิกาและพวกชาวบ้านมารุมทำร้ายแบบนี้ไม่สมควร แล้วเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากไม่ได้นางทิตถมังคลิกามาเป็นภรรยา จะไม่ยอมลุกหนีไปไหน และจะไม่ออกจากเมืองนี้ไปเด็ดขาด แล้วมาตังคบัณฑิตก็เดินไปนอนที่หน้าประตูเรือนของเศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางทิตถมังคลิกา เมื่อเศรษฐีเห็นมาตังคบัณฑิตนอนที่หน้าประตูก็ถามว่า เพราะเหตุไรเจ้าจึงมานอนอยู่ที่นี่ มาตังคบัณฑิตตอบว่า ต้องการนางทิตถมังคลิกาเป็นภรรยา เศรษฐีก็ไม่ว่าอะไร เดินกลับเข้าเรือนไป มาตังคบัณฑิตก็นอนอยู่หน้าประตูเรือนของเศรษฐีต่อไป ผ่านไปถึงหกวัน เมื่อเศรษฐีออกมาถาม มาตังคบัณฑิตก็ตอบเหมือนเดิม ชาวบ้านที่เห็นต่างก็รุมวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เจ้าจันทานนี่ถ้าจะบ้า ไม่รู้จักประมาณตน แต่ธรรมดาของพระโพธิสัตว์ เมื่อตั้งใจและอธิษฐานสิ่งใดแล้วย่อมสำเร็จ พอวันที่เจ็ด เศรษฐีและญาติญาติก็ได้นำนางทิตถมังคลิกามามอบให้เป็นภรรยาของมาตังคบัณฑิต เมื่อนางทิตถมังคลิกาบอกให้มาตังคบัณฑิตลุกขึ้นจากหน้าประตู เพื่อพานางกลับไปสู่ตระกูล มาตังคบัณฑิตตอบว่าตนลุกไม่ไหว เพราะถูกบริวารของนางและชาวบ้านทุบตีจนยับเยิน ให้นางยกตนขึ้นหลังแล้วแบกไป ซึ่งนางก็ทำตามคำสั่ง เมื่อเดินทางมาถึงตระกูลจันทานของตน มาตังคบัณฑิตให้นางพักอยู่ในเรือน โดยไม่ได้ล่วงเกินนางเลย เพราะเจียมในวรรณะแห่งตน แล้วยังคิดอีกว่าจะทำให้นางได้รับลาภยศอันเหมาะสม แต่ตนนั้นจะต้องบวชซะก่อน ผ่านไปสองสามวัน มาตังคบัณฑิตก็บอกกับนางว่า ตนนั้นจะเข้าป่า ขอให้นางรักษาเนื้อรักษาตัวรออยู่ที่เรือน และฝากฝังให้เหล่าบริวารดูแลนาง เมื่อเดินทางไปถึงป่าหิมพานต์แล้ว มาตังคบัณฑิตก็ได้บวชตนเป็นฤาษี มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตน ผ่านไปเพียงเจ็ดวัน มาตังคดาบสก็ได้ซึ่งอภิญญาห้าและสมาบัติแปด เมื่อเห็นว่าตนสามารถเป็นที่พึ่งแก่นางทิตถมังคลิกาแล้ว จึงได้เหาะกลับมาที่เรือนด้วยฤทธิ์ บอกกับนางว่าจะทำให้นางได้รับลาภยศยิ่งใหญ่ แต่ให้นางประกาศกับคนอื่นๆว่า มาตังคบัณฑิตไม่ใช่สามีของเรา ท้าวมหาพรหมเป็นสามีของเรา หากมีคนถามว่าสามีของเธอไปไหน ให้ตอบว่าไปพรหมโลก หากมีคนถามอีกว่าเมื่อไรสามีของเธอจะมา ให้ตอบว่าอีกเจ็ดวันท้าวมหาพรหมผู้เป็นสามีของเราจะแหวกพระจันทร์มาในวันเพ็ญ นางก็รับคำว่านางประกาศแบบนี้ได้ แล้วมาตังคดาบสก็เหาะกลับป่าหิมพานต์ ส่วนนางทิตถมังคลิกาก็เที่ยวป่าวประกาศอย่างที่มาตังคดาบสบอกทุกอย่าง ซึ่งมหาชนชาวเมืองพาราณสีก็เชื่อ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำจึงพากันเตรียมเครื่องสักการะมุ่งหน้าไปสู่เรือนของตระกูลจันทาน ช่วยกันเอาผ้าขาวบริสุทธิ์สะอาดปิดบังมุงเรือนของนางทิตถมังคลิกา แล้วไล้ทาพื้นเรือนด้วยของหอมจตุรชาติ โปรยดอกไม้รายไว้ ปักไม้ดาดเพดานเบื้องบน ตั้งที่นอนใหญ่ไว้ แล้วจุดตามประทีปด้วยน้ำมันหอม แล้วก็ช่วยกันขนทรายขาวราวกับแผ่นเงินมาโปรยไว้ที่หน้าประตูเรือน ทั้งยังแขวนพวงดอกไม้ ผูกธงทิวปลิวไสวงดงาม ฝ่ายมาตังคดาบสได้เนรมิตอัตภาพเป็นท้าวมหาพรหม บันดาลให้แว่นแคว้นทั้งหมดรุ่งโรจน์สว่างไสว แล้วก็แหวกมณฑลแห่งพระจันทร์เหาะลงมาวนเบื้องบนพระนครพาราณสีสามรอบ ก่อนลงมานั่งบนที่นอนหน่อยหนึ่ง ที่มีนางทิตถมังคลิกานั่งอยู่บนนั้น แล้วเอาหัวแม่มือขวาลูบที่ท้องของนาง ปรากฏว่านางตั้งครรภ์ทันที ทั้งๆที่นางกำลังมีระดู แล้วมาตังคดาบสก็บอกกับนางว่า น้องนางผู้เจริญ เจ้าตั้งครรภ์แล้ว จะคลอดบุตรเป็นชาย ทั้งตัวเจ้าและบุตรจะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยลาภยศอันเลิศล้ำ น้ำสำหรับล้างเท้าของเจ้า จะเป็นน้ำอภิเษกสงฆ์ของพระราชาในชมพูทวีปทั้งสิ้น น้ำอาบของเจ้าจะเป็นโอสถอมตะ ชนเหล่าใดนำน้ำอาบของเจ้าไปรดลงบนศีรษะ ชนเหล่านั้นจะหายจากโรคทุกๆอย่าง ทั้งปราศจากเสนียดจันไรกาลกินี อันหนึ่ง ผู้คนที่วางศีรษะบนหลังเท้าของเจ้า กราบไหว้ จะให้ทรัพย์แก่เจ้าพันหนึ่ง ผู้ที่ยืนไหว้ในระยะที่ห่างพอได้ยินเสียง จะให้ทรัพย์แก่เจ้าหนึ่งร้อย ผู้ที่ยืนไหว้ในระยะห่างเท่าที่ตามองเห็น จะให้ทรัพย์แก่เจ้าหนึ่งกหาปณะ เจ้าจงเป็นผู้ไม่ประมาท ครั้นให้โอวาทแล้ว มาตังคดาบสก็ออกจากเรือน แล้วเหาะลอยไปสู่จันทรมณฑล มหาชนที่เฝ้าดูอยู่ ต่างก็ชุมนุมกันจนรุ่งเช้า ครั้นเวลาเช้า จึงเชิญนางทิตถมังคลิกาขึ้นสู่วอทอง ยกพาเข้าสู่พระนคร ผู้คนต่างพากันหลั่งไหลเข้าไปหานาง บูชานางด้วยข้าวของ ดอกไม้ ของหอม และกหาปณะ ด้วยคิดว่านางเป็นภรรยาของท้าวมหาพรหม เมื่อวนไปรอบพระนครพาราณสี อันมีอาณาเขตถึงสิบสองโยชน์ นางก็ได้ทรัพย์ถึงสิบแปดโกฏ แล้วมหาชนก็เอาทรัพย์ที่ได้มานั้น มาสร้างมณฑปอันยิ่งใหญ่อลังการกลางพระนคร เชิญนางทิตถมังคลิกาให้เข้าไปอยู่อาศัยในมณฑปนั้น แล้วจัดการสร้างปราสาทเจ็ดชั้น มีประตูซุ้มถึงเจ็ดแห่งไว้ใกล้มหามณฑปนั้น ใช้เวลาสิบเดือนจึงสร้างเสร็จ ต่อมานางทิตถมังคลิกาก็ได้คลอดบุตรในมหามณฑปนั้นเอง เมื่อถึงคราวจะตั้งชื่อกุมาร พราหมณ์ทั้งหลายขนานนามกุมารว่า มันนะทัพยกุมาร เพราะเหตุที่คลอดในมณฑป เวลาผ่านไป เมื่อมันนะทัพยกุมารมีอายุได้ถึงเจ็ดแปดปี ก็ได้เรียนไตรเพทสามพระคัมภีร์ นับตั้งแต่มันนะทัพยมานพมีอายุครบสิบหกปีบริบูรณ์ เขาก็ได้เป็นผู้ถวายภัตตาหารสำหรับพราหมณ์ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเป็นประจำทุกวันทุกวัน โดยเขาได้เป็นผู้เอาใจใส่ดูแลสั่งการเองทุกอย่าง วันหนึ่ง มาตังคดาบสที่อยู่ในอาสมป่าหิมพานต์ได้ตรวจด้วยทิพยญาณว่าบุตรของนางทิตถมังคลิกาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ได้เห็นการกระทำของเขาโน้มเอียงไปในลัทธิอันไม่สมควร จึงคิดว่าจะขัดเกลามานพน้อยให้บริจาคทานแก่บุคคลที่ให้แล้วมีผลมาก จบมาตังคชาดกตอนที่หนึ่ง